สักสวนให้โอนเงินลงทะเบียนเพื่อแลกการสนองตัวเลขโคกโตที่ถึกรางวัลลวงหน้าผ่านซื้อสังคมออนไลน์เป็นต้น Facebook หรือวันแอปและอื่นๆซึ่งเห็นว่าเป็นการกระทำพิษต่อระเบยียบกฎหมายและเป็นภัยอันตรายแก่สังคมร้วมไปถึงการโฆษณาซื้อขายหวยนอกระบบหรือหวยเถื่อนที่มีรางวัลสูงเพื่อจูงใจ การพนันต้องห้ามเซ็นการลินเกมพนันออนไลน์การลักลอบนำเข้าใบหวยของต่างประเทศมาจำหน่ายภายในประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการละเมิดระเบียบกฎหมายและเป็นภัยอันตรายให้แหงในสังคมการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนาได้เคลื่อนไหวภายใต้การคุ้มครองของกระทรวงการเงิน เป็นกิจการของรัฐที่ถูกต้องตามกฎหมายการออกรางวัลหวยพัฒนาได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลขั้นสู์กลางที่ได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงการเงินประกอบมีเจ็ดภาคส่วนเข้าความเปลี่ยนสักิีพยานเข้าความดําเนินการออกเลขรางวัลในแต่ละขั้งเหตุหน้าที่กวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ออกเลขรางวัลต่างๆเพื่อใประกันความโปร่งใสได้มีการถ่ายทอดสดทางโทร ละภาพแห่งซาดลาวทั้งวิทยุกระจายเสียงแห่งซาตดลาวและท่ายท่ดสดผ่านเพกเฟบุกลาวลัตเตอรี่ไห์ให้มวลชซน,นได้หับโมทุกขั้นตอนของการออกเลขรางวัลบอ่อมีบุคคลใดสามารถหู้ผลการออกเลขรางวัลล่วงหน้าได้เรียกห้องให้ทุกภาคส่วนเป็นเจ้าการสวยติดตามกวดกาการเคลื่อนไหวเก็บกลมข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้ กระทำผิดเคลื่อนไหวแอบอ้างสักส่วนให้มีการลงเสือด้วยหูบการต่างๆรวมทั้งมีการลักลอบจำในหวยเทือนและการพนันต้องห้ามต่างๆที่ผิดกฎหมายส่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสกัดกั้นและปราบปรามกลุ่มคนบดีดังกล่าวตามพระบทบาทพร้อมทั้งเป็นเจ้าการอธิบายสี่แจงให้สังคมถูกสั้นคนหับหูเข้าใจเึงคนให้ และภัยอันตรายของกลุ่มคนที่สแสวงหาผลประโยชน์พิดต่อระเบียบกฎหมายคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้สำเร็จการติดสั่งนำหนักคัดเลือกเอาน่วยบานที่มีน้ำหนักเข้ากันทุกหน่วยและได้นำไปจัดเรียงไว้ตามลำดับอยู่บนน้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเป็นเทียบห้อย เพื่อให้หประกันความโปรง่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งแมนได้มีคณะกรรมาการมาจากเจ็ดภาคส่วนเข้าห่วมเป็นสักขีพยานปฏิบัติหน้าที่กดกาบความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชนิทความเห็ุกิจกรรมและเซ็นย่างยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และในเวลานี้การกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชนิดท,ที่จะนําใส่ในการออกเล็กรางวัลก็ได้สําเร็จเป็นที่ยบร้อยลําดับต่อไปขอเชิญบักงการคือขันเหล็กบัตรได้ออกมาเประจํานาทีขอเชิญบรรากาักงานออกเล็รางวันได้ออกมาจากเสียงเล็กบัตรที่อยู่นี้ขันเป็นข้างที่หนึง เด็กเก,กบัตรหมายเลข4ขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลในออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นข้างที่2เด,ด็กเก,กบัตรหมายเลข3ขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลในออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นข้างที่3เด็กเกบัตรหมายเลข6ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลในออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นข้างที่4เด,ด,ด, hmm. ด็กเก,กบัตรหมายเลข5 ขอเชิญพนักงานออกเล็กรางวันในออกมาจกเสียงเล็กบัตรทีนี้ขันเป็นข้างที่5้ได้แก่บัตรหมายเลข2และขอเชิญพนักงานออกเล็กรางวัลได้ออกมาจกเสียงเล็กบัตรทีนในขันเป็นข้างที่6ซึ่งเป็นข้างสุดท้ายได้แก่บัตรหมายเลข1 การออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจานาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามไมยเล็กบัตรที่ตัวนี้จกเสียงได้เป็นที่ห้อยต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการบรรจุหน่อยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่อยบานเสีงเจริญบรรจุแต่ไมายเลขหนึ่งไปหาไมยเล็กศูนย์หน่วยที่หนึ่งมเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่4หมายเลขกหน่วยที่5หมายเลขห หน่วยที่หกหมายเลขกหก <S <S <IL EN> หน่วยที่เจ็ดหมายเลขกเจด็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปดหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า หน่วยที่สิหมายเลขศูนย์การบรรจุหน่วยบ้านเข่าใส่หน่วยตุ่มทั้งหกหน่วยตุ่มก็ได้ครบหน่วยตุ่มละสิบหน่วยบานเป็นเรียบห้อยต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนหน่วยตุ่มทั้งหกหน่วยตุ่มไปพร้อมๆกันเป็นข้างที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอเียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าทีอยู่แต่และหนึ่งตุ้มนำพนักงานออกเล็กรางวันมีคือดังนี้ หนึ่งขอยืนเชิญนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติสี่คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมห้าคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวรั้วสร้างชาตและหกคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวขอยื่นเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจากหกพักส่วนจะได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละหนุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเพื่อความกิจกรรมกดเสียงหน่วยบานตกลงมาสู่บนังหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มระหนึ่งหน่วยบานในขณะนี้บรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ไปประจำนาทีอยู่แต่ละหนุ้มนำพนังงานออกเลขรางวัลเป็นทีเห็บห้อยต่อไปพนักงานออกเลขรางวัล จะได้ทําการมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นข้างที่สงองการดำเนินกิจการการพัฒนาก็เพื่อเป็นการพักผ่อนเรินอารมณ์ของโศรษฐีนัเชียงสู้ดซึมลังวันเก็บการสร้างอาเซียเปรียส่งสั่งกเก็บเงินทำและราได้ให้แก่ผู้ขายเห็นสั่งไล่รับเขางบประมาณของรัฐด้วยการเก็บเอาเงินสด่วนหนึ่งที่หมุมเย็นอยู่ในท่องตลาดเึืข่ขเ่อวชระบบการเงินธนาคาร การจุดกำกับตรวจสอบสื่อมวลสังคมและอีกการหนึ่งต้องเลิ่คนก่ายคะน,นต่างๆที่บิดต้องตามระเบียบกฎหมายในโอกาสต่อไปขอเยียนเซิร์นคณะกรรมการเด็กกดเสียงหนหน่วยบานตกลงมาสู่บังขับทันด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอยียนเซิร์นขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ ต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันขึ้นไปหับอนยบาลที่ตกลงมาสุบวนอ่งหับทางด้านนอกเพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุป,ปกรณ์มวงกลมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สาม หน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกต่อไปพนักงานออกเรียกรางวัลจะทำการบรรจุโดยบานเข้าใส่อุปกรณ์งวงกลมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สาม หน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกการบรรจุในบานทั้งหกในาบานเขาใส่อุปกรณ์องคุมก็ได้สำเร็จเป็นที่เียบห้อยต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์เลขเซียนประจำลักเพื่อทำการบรรจุในบานเขาใส่อุปกรณ์มีทั้งหมดหกในาบานเชิงจะเริ่มตั้งแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลข1หนึ่งนวยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลข3สาม หน่วยที่สี่หมายเลขอสี่หน่วยที่ห้าหมายเลข้ห้าและหน่วยที่หกหมายเลข้หก การบรรจุนในบานมาเลขเสียงประจำลักขเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่ยบร้อยในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวการสำนักง,งานนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำลักข,ขอเฮียนเชิญ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุป,ปรกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่1น่หน่วยบาทหมายเลขเสียงประจำลักข้างที่1นึ่งได้แก่หมายเลขห้ ขอเซิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้เมตรเลขห้พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทียุ่งการมุนอุปกรณ์มงกลมเป็นข้างที่หนึง่งการจัดตั้งการออกเลขรางวัลหันพัฒนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเแยงโชคแจงรางวัลโดยความสมัครใจเท่านั้น ที่ส,สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะเมื่อกี้ขออภัยในสัญญาณด้วยนะพี่ขาสัญญาณต้นทางขัดข้องเล็กน้อยนะคะตอนนี้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะคะมาค่ะมารุ้นกันต่อจ้าผลการเส้นเอาหกหน่วยบาทจากหกสิบหน่วยบาทมาเป็นผลการออกเลขรางลัลจงจะได้บผลทางเลขห้าตัวเลขสี่ตัวเลขสามตัวเลขสองตัว,ลตวและเลขหนึ่งตัวท้าย ขอขอบใจน้ำขนากรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและน้ำไปวางไวเ้เยบอน้องหัอยุที่ตำแหน่งรักห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลมูนอุป,ปรกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นข้างที่3หน่วยบานมาเลขเสียงประจำลักข้างที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมโดยคณะกรรมการได้ออกมาประจับนาทียุ่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่3เมื่อใครนั่นการทับเอาเงินรางวัลุอนพัฒนาใบหัวที่ถือรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีห้อยเลือดคิดค่ะเปื่อนเปลือกเปลงตัวเลขใดๆแานจึงสามารถแลบ รับเอางิัรางวัลได้ในระยะสิบวันนับตั้งแต่มือออกเลขรางวัลป็นต้นไปขอขอบใจน้ำคะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาในบานและนำไปวางไว้ยี่ปอนงับยุที่ตำแหน่งลักแสนต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุป,ปรกรณ์เลขเซยประจำลักเป็นข้างที่4 นวยบาทมาเลขเสียงประจำลักขั่งที่4ได้แก่หมายเลข2ขอส่นพนักง,งานออกเลขรางวัลที่ประจำู่ในตู้มหมายเลข2พร้อมด้วยคณะกรรมาการได้ออกมาประจำนาทียุ่อุปกรณ์วงกลมพนักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ทำการมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่4ในการออกเลขรางวัลแต่ละขัง้งมีการทายทอดสดทางวิทยุกระจายเสียงแห่งซาตลาวระบบเสเอ็มหนึ่งห้อยสามจุดเจ็ดม่เิ ทางโทรภพพรัพ์แห่งชาติแล้วซ่องหนึ่งและทางเพจเฟซบุ๊กแลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งจะเริ่มเวลาสามโมงเป็นต้นไปเพื่อให้ผู้ดีิความสนใจที่ตามภาพฟังและรับสมทุกขั้นตอนในการออกเลขรางวัลขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาในบานและนํำไปวางไว้ยาบอนองหับยุทธ่ตาแหน่งรักมืน่น ่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลมูลอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่5หน่วยบาทมาเลขเซียนประจำลักขั้งที่5ได้แก่หมายเลข6ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำาหน่วยตุ้มหมายเลข6พร้อมด้วยขนากรรมการได้ออกมาประจำนาทียุอุปกรณ์งกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการมนุษอุปรณ์อบงกโมเป็นข้างที่5เพื่อให้ประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละข้งมันจะได้รับเก็บต่อห่วงเพื่อปินสักขีพยานและปฏิบัติหน้าที่เฮตุยิกิจกรรมจากบรรดาทางคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งเจาคทักส่วนขอขอบใจนั้นคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอนุบาล และนําไปวางไหวยาบอนน้องหับอู้่ที่ตําแหน่งลักหน่วยต่อไปขอเฮียนเสริรนคณะกรรมการเชี่งให้น้อยบานหมายเลขประจำลักข้งที่หกซึ่งเป็นข้งสุดท้ายของเฮียนเซิรนขอขอบใจน้ำคณะกรรมการหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักข้างที่หก ได้แก่หมายเลข3ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำหนวยตู้มหมายเลข3พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทียุบปร์ของงกลมและในโอกาสต่อไปขอเชียนเชิญคณะกรรมการได้ยียคันยกเพื่อเสี่ยงหอายน้อยบานตกลงมาสูบ่บนอนังขับขอเฮียนเซิญขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอนุอบานและนำไปวางไวอยอย้ย่บอนังหับยุที่ตำแหน่งหลักพัน และนาคณะนี้น้อยบาทั้งหกน้อยบาทก็ได้ถือนําไปวางไว้บนห้องหับตามตําแหน่งที่โจกเสียงได้เป็นที่ห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเล็กรางวัลได้จับน้อยบานและทําการไขน้อยบานเพื่อเสนอผลการออกเล็กรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ประธานนะครับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาปวันที่เกทาสิบออกข้างวันที่เจเดือนสิงหาปีสองพรางวัลเลขพกโตเลขที่ออกได้กแก่หมายเลข3 7มเจ็ห้าส 3 7มเจ็ห้าเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข7จ็ดห้าสี่ศูเจ็ลขสีตัวได้แก่หมายเลข5้ข 4, 0 2 6, 5่0 2เลข3าตัวได้แก่หมายเลข 6, 0, 2, 4 0-2 4 0-2เลข2ตัวได้แก่หมายเลข0-2 02และเลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข2หมายเลข2คนกันออกเลขรางวัลหวยเลขคูตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่ยบห้อยต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทําการออกเลขรางวัลหวยน้ำซัดขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาที พี่ๆทได้เข้ามารับชมทุกทกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีกับพี่ๆีทที่ถูกรางวัลลาพัฒนาวันนี้ทุกทท่านด้วยนะจ๊ะ3ามตัวมนออก402นะคะ3ตัวบนออก4 0 2นะคะล่างออก54นะคะล่างออก54นะคะบนออก0ูนย์ะจ๊ะพี่พจ๋าบนออกศูนย์นะคะยินดีกับพี่พทที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยจ้า พี่ท่านใดน,นะคะชอบแนวทางเล็กเด็ดเล็กโดเล็กปังนะพี่จ๋ากดลิงก์ที่ปังหมุดอยู่ตอนนี้ดูแอดไลน์ค่ะแอด7นะคะ E D E Y S ค่ะแอด7นะคะ E D E Y S ได้เลยนะจ๋าเรามีแนวทางสุดจึ้งสุดปังไว้รอพี่ๆในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยไทยลาวนะคะเราแจกกันฟรีๆจ้าวันนี้ขอบคุณทุทกท่านมากนะคะที่เข้ามาร่วมรุ้นร่วมสนุกนะคะแชร์นะคะ พูดปุยแบ่งปันเลขเด็ดกับน้องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ขอให้พี่ๆนะคะเฮ mm hmm. งๆปังๆกันทั่วหน้าทุกทนทุกท่านทุกคน,นเลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากคะ่ะสวัสดีค่ะห่วยนำสัดแมนเบิกใจรางวัลเดี๋ยวเท่านั้นบอ่อใจยซ้ำหรือแจ้งขับเอาเงินรางวัลได้เพียงหนึ่งรางวัลของรางวัลที่หนึหารางวัลที่หก หน่วยบาทหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่3ามในแก่หมายเลขศูนย์หานำสัตว์เลขสิงหมายเลขศูนย์หานำสัตว์เลขสิงห่วยนำสัตว์แทนด้วยหมายเลขแต่ละนำสัตว์มีหมายเลขศูนย์หนึ่งหางหมายเลขสี่ศูนย์มีทั้งหมด 40, านนามสี่สิบหน่วยบาทนำสัตว์เสียงจะเสียงเอาสี่หน่วยบาทนำสัตว์เป็นผลการออกเลขรางวัลและหน่วยบาทหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลข3 1มหนึ่งนสัตว์เล็กุ้งหมายเลข3 1มหนึ่งนสัตว์เล็กุ้งขอขับใจน้ำคณะกรรมการการออกเลขรางวัลหวยนําสัตว์ก็ได้สําเร็จเป็นเทียบห้อยต่อไปจะได้สืบต่อทําการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา5้าทับสีขอให้พนักงานออกเลขรางวัล ได้ออกมาประจำนาที